สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี วันนี้เราจะมาแก้ไขปริศนากล่องสมบัติพิกัดกล่องจะอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นบาเรียลมแบบนี้ เราต้องหา Seelie มาสามตัว ผมหาเจอสองตัวละ เมื่อกี้ผมเพิ่งเจอตัวที่สาม ซึ่งมันอยู่ไกลมาก เวลาหา Seelie เนี่ย ถ้าเสาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราก็ต้องหาแถวๆข้างหลังตรงนี้ เอาตรงเนี้ยเป็นจุดศูนย์กลาง ถ้า Seelie ต้นเนี้ยมันก็จะอยู่แถวๆฝั่งนี้ หรือไม่ก็ฝั่งข้างบนอะไรเงี้ยไอเสาตัวเนี้ย Seelie มันก็น่าจะอยู่ทางนู้น ผมก็เลยลองไป ไปเจอกับวาร์ปเนี้ย ก็ไปตามวาร์ปเนี้ยไปเรื่อยๆ แหงนขึ้นมองฟ้านุ่น อยู่ตรงนู้น ข้ามไปเรื่อยๆ มาถึงจนปลายหน้าเหวเนี่ย ปลายหน้าเหวคืออะไร อ่ะ มันก็จะพุ่งขึ้นข้างบน แบบนี้ มันก็จะมีแท่น อ่ะ รอแท่นเลื่อนผมเดาว่าจะต้องเข้าวาร์ปนี้ แล้วมันก็จะเด้งกลับเองโดยอัตโนมัติ โอเค มาส่งถึงที่เลย แค่นี้ง่ายๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
우연히 얻은 물건도 나름 운치가 있지.
생명.
아녀반석.
단죄의 이름은 캬, 흑, 흑, 허, 흑, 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 흑. 벚꽃 눈보라.
하늘의 이치가 진군한다. 병립천인. 헛걸음은 아니군.
มันจะได้ไอเม็ดนี้ด้วย เม็ดเนี้ยมันเอาไปอัพที่ต้นนี้ มันจะได้ option เพิ่มให้ตัวละครเราเก่งขึ้น ไอเม็ดเนี้ยมันจะได้จากกล่องที่เป็นสีขาว กล่องระดับสูงสุดอะ Luxury Chest อะไรสักอย่างนั่นแหละ